เขาคิดว่าเขาอยู่สับปริเวอร์ป่ะเนี่ยฮะถ่ายอยู่นั่นน่ะไม่มีมารยาทเลย ไม่อึดอัดบ้างหรอ
ไม่นะ เราว่าเขารักเราอะ เราโอเค
ไม่ก็ถ่ายไกลๆแบบนี้ก็โอเคไงแต่ถ้าใกล้ๆแบบยายจิตเลยนั่นน่ะก็ไม่ไหวปะ เออ
พี่ก้อน รูปเมื่อกี้มันเบลอร์ค่ะ คนถ่ายคงตาไม่ค่อยดีไม่รู้ลืมตาถ่ายหรือเปล่า จิตขอถ่ายใหม่อีกรอบนะคะ นะคะ โอบจิตเลยค่ะ โอบเลยค่ะ ใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี่นี่เกินเดี๋ยวไปเกินไปมั้ง
ก็น้ำหอมพี่เขาหอมอ่ะจิตห้ามใจตัวเองไม่ได้อ่ะ
ฮะ นี่โรคจิตปะเนี่ยจะไปไหนก็ไปไปไม่งั้นจะตามรปภนะ ไป
นี่เธอ เป็นแฟนก็อยู่ส่วนแฟน ที่ก้อนเขามีทุกวันเนี้ยก็เพราะแฟนคลับสนับสนุนอย่ามาหึงไม่เข้าเรื่องได้ปะ รูปเบลออีกแล้วว่ะ พี่ก้อนจิตขอถ่ายอีกรอบนะคะ
นี่ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายแล้ว
พี่ก้อน
ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายแล้ว
จิตขอถ่ายอีกรูปเดียวชัดๆแล้วจิตจะไม่กวนอีกเลย
ไม่ให้ ถ่ายแล้วเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเธอก็ sexual harassment เขาอีกไม่ให้ถ่ายแล้วค่ะ
พี่ก้อนคะจิตรักพี่ก้อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
จิตขออีกรูปเดียวชัดๆแล้วจิตจะไม่กวนอีกแล้วค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยก็ บอกแล้วไงว่าไม่ต้อง นี่คนนะไม่ใช่หลินปิงจะถ่ายอะไรอยู่นั่นน่ะ แล้วเวอร์มากไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
พี่ก้อนจิตเจ็บอะค่ะ
พรพร คนเยอะพรแฟนคลับเยอะ
โอ๊ยเจ็บ
มันไม่ได้ผลักเลยล้มเอง
พี่ก้อนคะ พี่ก้อนคะ
กลับเหอะไม่รู้ยายจิตนั่นน่ะจะกระโดดกัดคอนายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แหมถ้าดูละครอยู่อะคิดว่าเธอหึงเรานะเนี่ย
โอ้ย come on เลิกเล่นสักทีนายควรจะห่วงตัวเองซะบ้างนะเพราะว่ายายนั่นน่ะอยากได้นายเป็นผัวจนตัวสั่นแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเขาคลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วก็ จะปลุกปล้ำนายในห้างจะทำไงอะ
โอ้โหพรที่เธอพูดมาเวอร์กว่าในละครอีก
เลิกเล่นแล้วไปแล้ว
พี่ก้อน
เชี่ยจิต
จับจับอะไรจับจับอะไรอะ มีดมีดหรือว่าคุ้มข้างแล้วจะเอามีดไล่แทงพวกเราอะ ทำไงดีอะทำไงดี
Holy shit พรเราจะตายกันไหมเนี่ยพรเราว่าเรารีบวิ่งหนีดีกว่าพรวิ่ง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 ไปพี่ตูนไปเถอะไปไปเฮ้ยเฮ้ย
พี่ก้อน จิตรักพี่ก้อนนะคะ ดอกไม้แทนใจ จิตให้พี่ก้อนค่ะ รับไปสิคะ
ครับครับ รับก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง